ขอตัวแทนครับตัวแทนช่างปุ๊กช่างตุ๊กพรมแดนครับและช่างมาร์คสี่คิ้วครับเลือก lane choice ครับ ทีมงานช่างมาร์คครับขอตัวแทนหนึ่งคนครับเลือก lane choice ครับ อ่ะขอของช่างตุ๊กคนหนึ่ง ขอคนหนึ่งครับ พี่ก้อยนะโอเคนะครับ ออกหัว ออกหัวพี่เอาก้อยใช่ไหม เอาหัวนะออกหัวพี่เลือกออกก้อยพี่เลือกนะครับ ก้อยครับ โอเค ช่างมาร์คสี่คิ้วเป็นฝ่ายเลือก lane choice นะครับ เอาละครับคู่นี้ครับคู่ชิงเงินรางวัลพิเศษครับ ครับ ไปแล้วพี่ ตัวเงิน เอายังไม่ได้พี่อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอค่าสมัครทั้งสองทีมครับ ขอค่าสมัครทั้งสองทีม เดี๋ยวแป๊บนึงดับเครื่องก่อน ขอค่าสมัครทั้งสองทีมก่อนครับ ช่างตุ๊ก เอาละครับคู่นี้ครับใน lane choice เลน A ครับมาร์คสี่คิ้วครับ ในเลน B ครับ ตุ๊กพรมแดน มาร์คสี่คิ้วครับมาไกลจากนครราชสีมาครับเขตรอยต่อบุรีรัมย์ คู่นี้ครับเหตุเกิดจาก โพสต์ Facebook โซเชียล
มีนั่งด้วยมีวินตรงกลางด้วยฮะด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ๆได้ครับ ขอบคุณหน้าตาดีไม่มีแฟน ส่งเสียงดังครับไหมครับ มีสองคนนะหน้าตาดีที่แฟนที่เหลือมีแฟนหมดแล้ว เอาคนโสดเสียงดังหน่อยมีไหมคนโสดมีไหมโอ้ยอันนี้พอมีบ้าง เดี๋ยวสาวๆที่นี่เดี๋ยวช่วยร้องเพลงนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ NGO ด้วยนะครับวันนี้ ได้มาร่วมสนุกกับพี่น้องสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ได้มาที่นี่หลายปีมากๆแล้วนะครับ
มาดูครับคู่นี้ครับผู้ชิงเงินรางวัลพิเศษครับเลเดมาร์คสี่คิ้วเลบีตุ๊กพรมแดนชิงเงินรางวัล160,000 บาทฟาวมาร์คสี่คิ้ว เอาละครับตุ๊กพรมแดนเป็นต่อครับ เงินรางวัล 160,000 บาทครับจะกลับไปอยู่ที่ใคร ฟาวไม่ได้อีกแล้วครับสำหรับช่างมาร์คสี่คิ้วครับเดินทางมาไกลจากโคราชนครราชสีมา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วออกตัวไปแล้วเรียบร้อยครับมาร์คสี่คิ้ว double foul เป็นตุ๊กพรมแดนรับใจคว้าเงินรางวัลกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหครับเหลือเชื่อครับมาร์คสี่คิ้วครับ double foul ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับและเสียใจกับผู้แพ้ครับพัฒนาสู้กันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือนักแข่งนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราปล่อยแวนนะครับ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้ากาแฟกาแฟ
รถแวนนะครับ รุ่นตลอนะครับตลอ66ชัก5 นะครับ2 วาล์ว
กาแฟ อ่ะ เดี๋ยว เรามาชมกันครับรถไฟฟ้า EV พิกัด 10 วินาทีนี่คือคู่ชิงกันรางวัลพิเศษตุ๊กพรมแดน
ตลอ66ชัก5 2 วาล์วนะครับ
เดี๋ยวหลบให้ตากล้องหน่อยครับทีมงานหลบให้ตากล้องหน่อย อ่ะ จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่ชิงเงินรางวัลพิเศษครับเดี๋ยวเรามาชมรถ EV ครับรถไฟฟ้าพิกัด 10 วินาที
ครับช่างพานนครสวรรค์เอารถมาจอดด้วยนะครับก็ทนหวันนะครับในรุ่นของตลอ66ชัก5นะครับ
สายแว้นสายแว้นมาเลยสายแว้น